พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eagle of No สวัสดีครับ พบกับ Eagle of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
วัดคลองมะดัน เป็นวัดโบราณไม่ปรากฏหลักฐานผู้สร้าง อยู่กลางทุ่งนา ในสมัยก่อนมีลำคลองผ่านหน้าวัด และมีต้นมะดันอยู่ขึ้นชุกชุมมาก ชาวบ้านจึงตั้งชื่อว่าวัดคลองมะดัน แม้ว่าภายหลังได้มีการเปลี่ยนชื่อเป็นวัดอัมพวัน แต่ชาวบ้านและคนในจังหวัดสุพรรณบุรีทั่วๆไป ยังนิยมเรียกชื่อเก่าว่า วัดคลองมะดันเหมือนเดิม หลวงพ่อโหน่งเกิดปีขานตรงกับวันอาทิตย์ พุทธศักราช 2409 บ้างก็ว่าท่านเกิดในพุทธศักราช 2408 ณ หมู่บ้านท้ายบ้าน ตำบลต้นตาล อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี หมู่บ้านแห่งนี้ตั้งอยู่บนฝั่งคลองสองพี่น้อง ฝั่งเดียวกับวัดสองพี่น้อง โดยหลวงพ่อเป็นบุตรของนายโต นางจ้อย โตงาม มีอาชีพทำนา มีพี่น้อง9 คน โดยหลวงพ่อเป็นคนที่สอง บ้างก็ว่าเป็นคนที่สี่ พออายุได้ 24 ปี ก็อุปสมบท ณ พัทธสีมาที่วัดสองพี่น้อง โดยมีพระอธิการจันทร์ วัดทุ่งคอก เป็นพระอุปัชฌาย์ พระอธิการดิษฐ์ วัดทุ่งคอก เป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระอธิการสุด วัดท่าจัด เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาจากพระอุปัชฌาย์ว่า อินทสุวรรณโน เมื่อหลวงพ่อโหน่งอุปสมบทแล้ว ท่านก็เดินทางเข้ากรุงเทพ ไปหาพระน้าชาย ซึ่งมีสมณศักดิ์เป็น เจ้าคุณปริญญา9ประโยค เพื่อศึกษาพระธรรมวินัย หลวงพ่อโหน่งสังเกตเห็นเจ้าคุณมีความเป็นอยู่สุขสมบูรณ์ จึงเอ่ยปากถามว่า ท่านละกิเลสหมดแล้วหรือ ท่านเจ้าคุณจึงบอกให้หลวงพ่อโหน่งเข้าไปดูในกุฏิว่ามีอะไรบ้าง หลวงพ่อโหน่งไปเห็นโต๊ะหมู่บูชาทำด้วยมุก โต๊ะหมู่ทอง งาช้าง และสิ่งของมีค่าอีกมากมาย เมื่อออกมาจากกุฏิ หลวงพ่อโหน่งกราบลาท่านเจ้าคุณน้าชาย กลับมาจำพรรษายังวัดสองพี่น้องตามเดิม แล้วเดินทางไปจำพรรษาที่วัดทุ่งคอก เพื่อศึกษาวิปัสสนากรรมฐานกับพระอาจารย์จันทร์อุปัชฌาย์ของท่าน หลวงพ่อโหน่งศึกษาวิปัสสนากรรมฐานกับหลวงพ่อจันทร์ได้2 พรรษา แล้วจึงออกเดินทางมาศึกษาวิปัสสนากรรมฐานกับหลวงพ่อเนียมวัดน้อย ตำบลโคกคาม อำเภอบางปะมา จังหวัดสุพรรณบุรี จนกระทั่งมีความรู้แตกฉานเป็นที่ไว้วางใจแก่หลวงพ่อเนียมได้ เมื่อตอนหลวงพ่อปานวัดบางนมโคอยุธยามาเป็นลูกศิษย์ หลวงพ่อเนียมพูดกับหลวงพ่อปานว่า เวลาข้าตายแล้ว เอ็งสงสัยอะไรให้ไปถามโหน่งเขานะ โหน่งเขาแทนข้าได้ นอกจากนี้ยังมีหลักฐานปรากฏว่า เมื่อพุทธศักราช 2449 หลวงพ่อโหน่งอายุได้ 41 ปี จำพรรษาอยู่วัดสองพี่น้อง พระมงคลเทพมุนีหรือหลวงพ่อสดวัดปากน้ำ ได้อุปสมบทณวัดสองพี่น้อง และพระสงฆ์ที่มีส่วนร่วมในการอุปสมบทครั้งนั้นคือ หลวงพ่อโหน่งเป็นพระอนุสาวนาจารย์ และต่อมาหลวงพ่อสดก็ได้ฝากตัวเป็นศิษย์ของหลวงพ่อโหน่งเช่นกัน นอกจากหลวงพ่อสดแล้ว ศิษย์ของท่านก็ยังมี หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพี สมเด็จพระสังฆราชปุ่น หลวงพ่อแดงวัดทุ่งคอก เมื่อหลวงพ่อโหน่งกลับไปจำพรรษาที่วัดสองพี่น้องตามเดิม จิตใจวาบวิวชอบกล จึงเดินทางกลับไปหาหลวงพ่อเนียมอีก ยังไม่ทันที่หลวงพ่อโหน่งจะถามว่าอะไร หลวงพ่อเนียมก็พูดขึ้นว่า เออ ทำไปเองนี่นา ไม่มีอะไรหรอก กลับไปเถอะ หลวงพ่อโหน่งรู้สึกสบายใจขึ้น และก็มิได้เป็นอะไรอีกเลย จากการเจริญวิปัสสนากรรมฐานทำให้ญาณของหลวงพ่อแก่กล้า สามารถทราบเหตุการณ์ล่วงหน้าได้ พระทำผิดวินัย ท่านก็สามารถรู้ได้โดยไม่ต้องเห็น พระที่ไปรุกขมูลทะเลาะเบาะแว้งกัน ท่านก็รู้ หลวงพ่อปานวัดบางเหี้ย ไปหาหลวงพ่อโหน่งที่วัดคลองมะดัน โดยไม่บอกเล่า90 หลวงพ่อโหน่งสั่งให้ลูกศิษย์เตรียมจัดที่จัดทางไว้ ว่าวันนี้จะมีพระผู้ใหญ่มาหา มีเรื่องเล่าว่า ใครนิมนต์ท่านไปไหนมาไหน ท่านต้องถามพระประจำตัวในกุฏิของท่านก่อนเสมอ ถ้าท่านบอกไปได้ ท่านก็ไป ถ้าพระท่านบอกไม่ให้ไป ท่านก็ไม่ไป แม้กระทั่งการสร้างพระประธานองค์ย่อม ท่านก็ถามพระว่าสร้างได้ไหม พระบอกว่าสร้างได้ ท่านก็สร้างตามนั้น แต่ท่านไม่ทราบว่าจะหาช่างปั้นช่างหล่อที่ไหน พระก็บอกให้ท่านเดินไปทางโน้นทางนี้ ท่านก็เดินตามนั้น พบช่างมาช่วยปั้นและหล่อพระตามที่บอก เมื่อหล่อเสร็จช่างก็หายตัวไปเฉยๆ โดยไม่บอกกล่าว ท่านก็ตกใจว่า อ้าว เงินค่าจ้างยังไม่ได้จ่าย เป็นการเบียดเบียนเขา จึงเดินย้อนไปตามหาทางเดิม ถึงจุดที่พบช่าง ก็บอกลักษณะหน้าตาถามชาวบ้าน ชาวบ้านบอกไม่รู้ คงเป็นคนถิ่นอื่น เมื่อกลับมาที่กุฏิก็ถามพระว่า จะไปตามช่างได้ที่ไหน พระบอกไม่ต้องไปตาม เพราะช่างคนนี้ไม่ธรรมดา เป็นช่างเทวดามาช่วย เมื่อหมดหน้าที่ท่านก็ไปตามเรื่องของท่าน ไม่ต้องไปตามหรอก ถึงตามก็ไม่เจอ หลวงพ่อโหน่งเป็นศิษย์รุ่นพี่ของหลวงพ่อปานวัดบางนมโค ร่วมอาจารย์เดียวกัน คือหลวงพ่อเนียมวัดน้อย ก่อนหลวงพ่อเนียมมรณภาพ ท่านได้สั่งเสียกับหลวงพ่อปานว่า ถ้าข้าตายมีอะไรขัดข้องก็ให้ไปถามหลวงพ่อโหน่งนะ เมื่อหลวงพ่อเนียมมรณภาพแล้ว ราว1 ปี หลวงพ่อปานก็ธุดงค์มาหาหลวงพ่อโหน่งที่วัดคลองมะดัน มาถึงวัดตอนบ่ายวันหนึ่ง ท่านก็นั่งรออยู่ใต้ต้นไม้ คิดว่าหลวงพ่อโหน่งคงจำวัด แต่หลวงพ่อโหน่งรู้ด้วยญาณของท่าน จึงเปิดหน้าต่างออกมา เห็นหลวงพ่อปานนั่งรออยู่ จึงว่า อ้อ มาถึงแล้วเหรอ ฉันรออยู่แต่เช้าเชียว คืนนั้น หลวงพ่อปานต่อวิชากับหลวงพ่อโหน่งในโบสถ์ ทั้งหลวงพ่อโหน่งกับหลวงพ่อปาน เข้าสมาบัติเต็มอัตรา ไม่ถึงครึ่งคืน ทุกอย่างก็จบสิ้นกระบวนความ เมื่อตอนที่หลวงพ่อโหน่งมรณภาพในปีพุทธศักราช 2477 หลวงพ่อปานสร้างวัดอยู่ลพบุรี จึงทราบข่าว และได้สั่งกรรมการวัดคลองมะดันว่า อย่าเพิ่งเผาศพหลวงพ่อโหน่ง ร่างท่านไม่เน่า ให้รอท่านก่อน ปรากฏว่าร่างของหลวงพ่อโหน่งไม่เน่า แต่กรรมการวัดก็รีบเผาเสีย เมื่อหลวงพ่อปานมาถึง ก็เทศนากรรมการวัดเสียกันใหญ่ว่า พวกแกอยู่กับพระอรหันต์ทุกวี่วัน ช่างไม่รู้อะไรบ้างเลยเหรอ ท่านอธิษฐานทิ้งตัวไว้นะ หลวงพ่อโหน่งเริ่มสร้างวัตถุมงคลตั้งแต่เมื่อใดไม่มีใครนึกออก แต่มีพระดินเผาอยู่องค์หนึ่งจารึกด้านหลังว่า พ.ศ. 2461 ก็น่าจะสันนิษฐานว่า พระที่ท่านสร้างขึ้นคงจะเริ่มตั้งแต่พ.ศ. 2461 เป็นต้นไป เพราะไม่ปรากฏพ.ศ. ที่เก่ากว่านั้นเลย หลวงพ่อโหน่งท่านจึงทำมาเรื่อย จนถึงพ.ศ. 2470 กว่าๆจึงยุติ พระที่ท่านสร้างขึ้นมีหลายสิบพิมพ์ เป็นพิมพ์ใหม่ที่ท่านและลูกศิษย์คิดค้นกันขึ้นเองก็มี ที่ถอดพิมพ์มาจากพระเก่าก็มาก ท่านและลูกศิษย์พิมพ์พระเสร็จก็เก็บไว้ในตุ่มน้ำ ในถัง ในปี๊บ ในลังไม้ เป็นระยะเวลา10 กว่าปี คาดว่าเกินกว่า 84,000 องค์ พิมพ์พระอาจจะมากเป็นร้อยพิมพ์ หลวงพ่อโหน่งวัดคลองมะดัน ท่านมรณภาพลงเมื่อวันที่ 28 ธันวาคม พุทธศักราช 2477 สิริอายุรวม 69 ปี พรรษา 46 โดยที่ท่านมรณภาพในปางไสยาสน์แบบเดียวกับอาจารย์ของท่าน ก็คือหลวงพ่อเนียมวัดน้อย
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่